สวัสดีครับลูกค้า
สวัสดีค่ะ ลูกค้า ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวมาชมงานซัมซุงอยู่ข้างใน
อืม
จินนี่หนึ่งหนึ่งสองนะคะ เสื้อแขนยาวเกรด เอ นะคะ ตัวนี้ จะเป็นเสื้อยืดแขนยาวปนเสื้อยืดเออเสื้อยืดปนเสื้อกีฬานะคะ ลูกค้า ป้ายจินนี่นะ อันนี้เอามาจัดโปรให้นะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ มาจัดโปรเสื้อแขนยาวนะคะ ตัวนี้พิเศษมากเลยลูกค้า มันจะได้ทั้งเสื้อยืด ผ้ายืด แล้วก็ผ้ากีฬานะคะ รวมกันเลย โปรเคลียร์สต็อกนะลูกค้า <coughs> โปรเคลียร์สต็อกให้เลย อู้กระตุ้น ตัวนี้เกรด A นะคะ ผ้าค่อนข้างใหม่เลย ปกติเกรด A สามพันห้าร้อยนะคะ อันนี้มาจัดโปรให้เหลือ สองพันแปดร้อย เนาะ ผ้าใหม่นะลูกค้า เกรด A เกรด B ก็โปรอยู่ พันห้าร้อย นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชมงานเสื้อยืดกันนะลูกค้า อากาศเย็นแล้วนะคะ มาเอาเสื้อยืดแขนยาวไปขายกัน อากาศกลับมาเย็นอีกแล้ว มีคอปกไหม พาดูผ้าค่อนข้างใหม่เลยค่ะ ผ้าใหม่มาก สีสดมาก อ่ะ ธีมสีส้มมาแล้วจ้ะ สีส้มเอ่ย สีแดงเอ่ย สีเขียวเอ่ย
สีเหลืองเอ่ย
<laughs> อันนี้ผ้ากีฬาค่ะ
สีฟ้าก็เอ่ย
ลูกค้ามันคุ้มมากเลยนะ ได้เสื้อกีฬากับเสื้อยืดอ่ะ
สีเหลือง
ได้ได้ผ้ากีฬากับผ้ายืดนะคะ เหมือนจะมีคอปกปนนิดหน่อยเนี่ยผ้าใหม่มาก ราคานี้ลูกค้าไม่มีที่ไหนแล้วนะผ้าใหม่มากเลยอ่ะ ว้าวอันนี้แขนทูโทน จะได้แบบเคลียร์ของออกเนาะ ไม่กริบไม่กริบ ช้าหมดนะช้าหมดนะได้ทั้งผ้ายืดแล้วก็ผ้ากีฬาเลย ลูกค้าถามหาเสื้อกีฬาแขนยาว อัดก้อนมาแน่นมาก
ครับ
ครับ มีแขนทูโทนปนมาด้วยนะคะ อ่านี่ลูกค้าดูชั้นผ้าโทนสี ชอบไหม สองแปดศูนย์ศูนย์ปกติ สามพันห้าร้อย นะคะหมดล็อตนี้ไม่ได้ราคานี้แล้วนะ อันนี้วิกตอเรียค่ะ ผ้าใหม่มากสีพื้นสกรีนค้าๆกันเลยนะคะ เนี่ยผ้ายืดนุ่มนิ่มมากเลย สี่สิบห้าโลนะคะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัวได้อยู่ ที่เคยเปิดไปมันจะมีปนฮูดกับ ขอบปกนิดหน่อยนะคะ เป็นเสื้องานเสื้อแขนยาวรวม ของผู้ชายนะคะผู้หญิงใส่ได้นะ ผู้หญิงใส่ได้ค่ะผู้หญิงใส่ได้ ใหม่มากใหม่มาก ตอนนี้เกรด A รุ่นนี้นะคะโปรอยู่สองแปดศูนย์ศูนย์เกรด B โปรอยู่หนึ่งห้าห้าห้านะคะ อยากได้รุ่นไหนงบประมาณไหนลูกค้า F ได้เลย หมดล็อตนี้ไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะ เกรด A ใหม่ขนาดนี้ <laughs> เกรด A ใหม่มากอะ อะไรวะ รีวิวส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะคะ โอ้ยผ้าใหม่มากลูกค้า เนี่ย ผ้ากีฬาก็คือมีปนแบรนด์เนาะ หนาว อากาศเย็นมากเลย กรุงเทพหนาวขนาดนี้ทางเหนือกับอีสานน่าจะหนาวกว่า ถ้าเป็นเสื้อยืดล้วนมันจะทำราคาได้ดีกว่าเนาะ แต่ว่าบางคนก็ชอบผ้ากีฬาล้วน ปกติงานเสื้อกีฬาแขนยาวขายอยู่ สองพันเก้าร้อย นะคะ เสื้อยืด แขนยาวขายอยู่ สามพันห้าร้อย สี่พัน นะคะ ถ้าเป็นเกรด เอ เนาะ อันนี้ก็คือลูกค้าได้คุ้มสองแบบในกระสอบเดียวเลย ได้งานสองอย่างในกระสอบเดียวเลย ผ้ายืดเยอะกว่านะลูกค้า ผ้ากีฬาไม่ไม่ได้ ผ้ากีฬาก็มี โอ้ไนกี้สวยมาก ผ้ากีฬามีปนนะคะ แต่ว่าผ้ายืดเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะ ยังไม่เจอฮูดใช่ไหม ยังไม่เจอฮูดกับ คอปกเนาะ ผ้าใหม่มากลูกค้าผ้าใหม่มาก อ่า นี่มีคอปกปนมาแล้ว <coughs> แขนยาวลายทหาร กระสอบนี้สวยนะ ใหม่มากเลย งาน ยู เอส นะคะลูกค้า อืม มีปนคอปกมา คอปกก็มีปนไม่เยอะนะคะ คอปกกีฬากับผ้ายืด กระสอบเดียวได้หลายแบบเลย ชมงานรีวิวก่อนได้นะ ประกอบการตัดสินใจอีกทีเนาะลูกค้าจัดส่งพรุ่งนี้นะคะ เผื่อคืนนี้ลูกค้ามาเลื่อนฟีดดูเนาะ ตอนนี้มีโปรป้ายนี้ทั้งเกรด A แล้วก็เกรด B นะคะมาจัดโปรให้เลยเนาะ ตู้ใหม่ก็จะมาแล้วรีบๆเคลียร์ของออกอุ้ยสวยมาก สกินสวยๆก็มีนะคะสีพื้นก็มี เยอะมากอ่ะ น่าจะประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัวได้ ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะคะวัยรุ่นวัยทำงานใส่ได้หมดเลย นี่มีหลายตัวแล้วนะ โอ้สวย โอ้ซูเปอร์แมนใช่ไหม มีปนฮูดกับคอปกนิดหน่อยนะคะ One two three four five I love you ใหม่มากลูกค้ารับประกันผ้าใหม่มาก ป้ายจินนี่ งานสวยนะคะแต่ว่าแบบเขาปนมาหลายแบบเนาะคนที่อยากได้แต่ผ้ายืดก็ขายแต่ผ้ายืด งาน ยู เอส คะไซส์นะคะ รีบสั่งนะคะลูกค้าเดี๋ยวหมดนะบางทีหมดไวเพราะแบบลูกค้ามาเหมาเนาะ โดนเหมาทีเดียวยกล็อตหมดเกลี้ยงเลย เรียบร้อยฝากไว้ด้วยนะคะตัวนี้ป้ายจินนี่แบบนี้นะคะลูกค้าขาตัวนี้รหัสหนึ่งหนึ่งสองนะคะเป็นงานเกรด A นะคะสนใจรับโปรนี้นะคะทักแชทหาแอดมินได้เลย